ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง
วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นายเจษฎา ปานะถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะ และผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเด็กและครอบครัว ตามที่ปรากฏสื่อออนไลน์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ Chatchawan Pimpa เปิดเผยเรื่องราวของครอบครัว 5 ชีวิต โดยเล่าว่า จากที่ได้เดินทางออกเยี่ยมบ้านนักเรียนของครอบครัว นางอุดม ไม่ระบุนามสกุล ในเขตพื้นที่ตำบลนิคมสงเคราะห์ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี พบสภาพความเป็นอยู่ของเด็กนักเรียนจำนวน 3 ราย ไม่มีน้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภค ไม่มีไฟฟ้าใช้หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ปัจจุบันอาศัยอยู่ในที่ดินของบุคคลอื่นโดยสร้างที่พักชั่วคราว และมีนางอุดม ไม่ระบุนามสกุล ซึ่งเป็นมารดาของเด็กนักเรียน ทำงานหารายได้เพียงคนเดียว ในขณะที่บิดาของเด็กนักเรียนมีโรคประจำตัวไม่สามารถทำงานหนักได้ โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลืออีกทางหนึ่งแล้ว ปัจจุบันได้รับการช่วยเหลือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับ จึงได้มอบถุงยังชีพ และได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้มีจิตศรัทธาได้แก่ นางเจริญศรี ปานะถึก และบริษัท แลคตาซอย จำกัดอุดรธานี ห้างหุ้นส่วนจำกัดภาทรัพย์เจริญ และห้างทองอลงกรณ์ สาขาโลตัสยูดีทาวน์บริเวณตำบลนิคมสงเคราะห์ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยได้ สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บริการออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง